ในทำให้ในหลวงนี่ก็คือตั้งแต่ท่านสวรรคตวันปีนี้ปีที่ 4 แล้วที่เราทำให้พ่อหลวงคือ 1 เราทำเหมือนให้พ่อเราเหมือนกันทุกคนมีพ่อหลวงเป็นของทุกคนอยู่แล้ว คือซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่าน คืออยากทำทุกปีให้ท่าน
คนถามไหมทำแล้วได้อะไร
ทำได้อะไรหนูไม่ได้อยากทำเพราะ มาอวดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือเราทำด้วยใจอยู่แล้ว เราไม่ได้ว่าเลี้ยงอย่างนี้อย่างเดียวโรงทานหรือว่าเด็กที่ไหนเราก็เลี้ยงให้ใช่
แล้วรองรับได้กี่ชามกี่คนฮะโดยประมาณ
ปีนี้ทั้งหมด200 โล ปีก่อนแต่ก่อน100 โล 150 โล ปีนี้มากกว่าคือ 200 โล จากนี้เรา
แล้ว
บริษัทเป็ดบางกอกแลนด์เขาช่วยให้ด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เขาเคยอยู่
อย่างอื่นด้วยเป็นของเจ๊ติ๋มหมดเลยป่ะ
ที่ร้านเราเขาก็เลยแจกทานให้หมด ทั้งขนมเบื้องข้าวเกรียบปากหม้อไอศครีม แล้วก็น้ำ
ก็คือเป็นพันธมิตรเขามาขายที่ร้านเราอยู่แล้ว
มาเป็น ใช่ค่ะขายที่ร้านอยู่แล้ว
พอเห็นแล้วทำเขาก็ร่วมด้วย
ใช่ร่วมด้วยค่ะแจกฟรีเหมือนกันหมดค่ะใช่
แจกฟรีเหมือนกันหมดเลย อ๋อครับมากอยู่แถวนี้
ผ่านมาฝากผ่านมาใครเห็นแวะเห็นร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดเชิญด้านในได้เลย วันนี้เราแจกฟรีหมดทุกคนค่ะค่ะ
แล้วถ้าปีนี้มาไม่ทันปีหน้าแจกอีกไหม
ปีหน้าแจกใหม่ค่ะ เราแจกทุกปี แจกทุกปีเลยค่ะค่ะ
ครับผมเป็นส่วนใหญ่ขายอะไรบ้างอะฮะ
ที่นี่เราขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นข้าวหน้าเป็ดกะเพราเป็ดราดข้าว มีของเฉพาะเป็ดอย่างเดียว
เป็นเมนูเป็ดโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วรสชาติอาหารเป็นไงฮะฟรีแล้วอร่อยไหม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อร่อยมากนะฮะ
ครับ